อัปเดตสถานการณ์กราดยิงที่ตลาดอตกนะครับวันนี้วันที่ 28 กรกฎาคม 2568 นะครับเวลาประมาณเที่ยง 40 นะครับเกิดเหตุกราดยิงที่ตลาดอตกเขตจตุจักรนะครับก็มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 6 รายนะครับเป็นรปภ. 4 รายผู้หญิง 1 รายนะครับและรายสุดท้ายก็คือตัวผู้ก่อเหตุที่ปลิดชีวิตตัวเองนะครับก็แล้วนอกจากนั้นก็จะมีผู้หญิงที่บาดเจ็บอีก 2 รายที่นำส่งโรงพยาบาลอยู่นะครับ ตอนแรกมันจะมีหลายๆข่าวมากนะครับเพราะตอนนี้ที่บริเวณอตกเนี่ยทางคุณกานต์จอมพลังแกไปตั้งศูนย์รับบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือทหาร กรณีเหตุความไม่สงบระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับตอนแรกก็ คิดคาดเดากันว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่านะครับแต่มันก็จะมีข่าวเพิ่มเติมมาอีก2ข่าวนะครับข่าวหนึ่งก็คือจะบอกว่า ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยทำงานบริษัทเดียวกับรปภ.ที่เสียชีวิตอันนี้อีกหนึ่งข่าวนะครับต่อมาอีกหนึ่งข่าวก็คือบอกว่า ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นพ่อค้าในตลาดอตก.เช่าแผงอยู่กับภรรยานะครับแล้วเหมือนมีปัญหาเรื่องการเงิน จนอาจจะเป็นสาเหตุให้ก่อเหตุได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับที่รวบรวมมาจากหลายๆสำนักข่าวไว้ถ้ามี ข้อมูลเพิ่มเติมยังไงหรือได้ข้อสรุปยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียทุกท่านด้วยนะครับ